สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชด.ออกอากาศทาง FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองในไปพร้อมกันมอบความสำคัญในผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เสียงชายแดนตำรวจป่าผู้ภักดีนำเรื่องเล่าข่าวดีมีสาระมาฝากตอนพี่น้องเอาอีกเช่นเคยบอกจากภาษาอีสานเหตุบ้านการเมืองเรื่องที่น่าสนใจ FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรนะขอรับ 5 ช่วงรายการภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปที่จังหวัด นครปฐมนะครับ ในส่วนของภาคกลาง ต้นไม้มงคลชื่ออะไรความเป็นมาของจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน ช่วงที่2เสียงธรรมตำรวจป่าก็มีข้อคิดมาฝากเช่นเคย 3 ตระเวนข่าวชาวตชด.ไม่ว่าจะเป็นบทความข้อคิดข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะทางสังคมนักคิดนักเขียนต่างๆเรานำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้ 3 นะครับตระเวนข่าวจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่ง ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทย แล้วก็มาถึงช่วงที่5ก็คือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริง อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามที่ Facebook ของท่านพิมพ์คำว่าเสียงชายแดนแฟนเพจพิมพ์คำว่าศูนย์ข่าวชาวตชด.เราไปเจอกันที่หน้าจอที่นั่นมีข่าวใหม่ให้ทุกวัน ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเป็นแอดมินอยู่นะครับ ทำหน้าที่เป็นแอดมินอยู่ครับคุณแม่ เรื่องของการรับสมัครนักเรียนนายสิบนะตอนนี้ก็มีข่าวใหม่เข้ามาแล้ว สำหรับน้องผู้หญิงนะครับที่จะไปเป็น นักกระโดดร่มนะครับ ก็เตรียมตัวไว้ สังกัดตำรวจตระเวนชายแดน เดี๋ยวเขาก็รับสมัครแล้วนะครับตอนนี้มีข่าวออกมา เพียงแต่ว่ารอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น ไปที่จังหวัดนครปฐมครับผม นครปฐมนี่เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย เป็นหนึ่งใน5จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑล ของกรุงเทพมหานคร จังหวัดที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนาน เชื่อว่าเป็นที่ตั้งที่เก่าแก่ของเมืองในสมัย ทวารวดี โดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณเป็นจำนวนมาก มีการพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ อย่างเช่นว่าชิ้นส่วนขวานหินขัด ชิ้นส่วนกำไรหิน เศษภาชนะสำริดลักษณะคล้ายขัน และชิ้นส่วนเศษกระดูกของมนุษย์ ที่แหล่งโบราณคดีไร่นายจิ๋วบุญรักษา อยู่ที่ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองนครปฐม และที่แหล่งโบราณคดีไร่จรัญเพ็ญ บ้านหนองกบตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนอันนี้ก็ขุดพบเช่นเดียวกัน แหล่งโบราณคดีวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หมายเลข1ได้พบกะโหลกศีรษะของมนุษย์ลูกปัดหินและก็กำไรสำริดจำนวนหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าบริเวณดังกล่าวเคยเป็นสถานที่ฝังศพของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายหรือว่ายุคเหล็ก กำหนดอายุก็ประมาณ 2,000 ปีนะครับ ส่วนแหล่งโบราณคดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หมายเลข2ก็พบโครงกระดูกมนุษย์นะครับซึ่ง มีการนำภาชนะเครื่องปั้นดินเผาวางอุทิศสันนิษฐานว่า แหล่งโบราณคดีนี้เป็นสถานที่ฝังศพของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย มีลักษณะเป็นสังคมแบบเกษตรกรรม พื้นที่ทั้งหมดจังหวัดนครปฐม 2 ล้าน พื้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับ 2,168,327 ตารางกิโลเมตร ประชากรทั้งหมด 920,729 คน ต้นไม้ประจำจังหวัดชื่อว่าต้นจันทร์ ท่านผ่านไปทางภาคกลางหรือว่าไปทำธุระค้าขายก็อย่าลืมนะครับแวะ ที่จังหวัดนครปฐม พบเรื่องราวก่อนประวัติศาสตร์ ให้เราท่านได้ศึกษากันอย่างมากมายครับผม มาถึงช่วงที่2จากทางรายการมีข้อคิดมาฝากจากเสียงชายแดน หันหน้าออกชายแดนนั่นคือบ้านของตำรวจตระเวนชายแดนเราเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นข้าราชการพลเรือนเป็นนักพัฒนาเป็นผู้ที่ให้การศึกษามีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณ ชุมชนหรือหมู่บ้านตามแนวชายแดนจะพบโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน แม้กระทั่งบนภูเขาสูงหรือว่า เรียบเลาะหมู่บ้านตามชายเลเราก็มีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน มาถึงช่วงให้ข้อคิดนะครับวันนี้ก็บอกว่า เรื่องดีๆในการรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจ มีอะไรบ้าง 1 เรื่องการดื่มกาแฟ วันหนึ่งดื่มกาแฟไม่เกิน2แก้วนะครับมากกว่านั้นก็แสดงว่าผิดยังไงคือมันมากเกินไปครับ ร่างกายรับไม่ไหวมันมีคาเฟอีน บางคนก็ติดหนักเลยนะฮะ เรื่องของการดื่มกาแฟถ้ามากไปก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพ 2 เรื่องการดื่มน้ำกลางวัน ดื่มน้ำให้มาก กลางคืนก็ดื่มให้น้อยลงแค่นั้นเอง ได้ไหมครับวันละ8แก้ว ลองนับดูนะครับ ถ้าตื่นขึ้นมาก็น้ำอุ่นสัก2แก้ว อันนี้โอ้โหการขับถ่ายดีมากผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับ ใช้น้ำในการรักษาสุขภาพ แต่ส่วนมากคนจะดื่มน้ำน้อย ขอให้ดื่มน้ำที่สะอาดนะครับ 3 ก็คือเรื่องที่ควรลืมทิ้งไว้3เรื่อง มีเรื่องไหนบ้างครับที่ควรลืมทิ้งไปเลย แต่บางทีมันก็คิดอยู่นะ 1ครับลืมอายุ <laughs> ไม่ใช่มาคิดถึงอายุของตัวเองทุกวันทุกวันนะลืมไปบ้างก็ดีเหมือนกันครับ ใจยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ นะครับก็ไปนะ ทำเท่าที่ทำได้นะครับแต่อย่าเพิ่งไปบอกว่าอันนั้นก็ทำไม่ได้อันนี้ก็ทำไม่ได้อายุมากแล้ว อะไรทำนองนี้นะครับก็เป็นการย้ำเตือนจนเกินไป ก็ลืมอายุไปบ้าง 2ครับ ลืมเรื่องที่ผ่านมาโอ้โหข้อนี้ยากมากเลย ถามว่าทุกคนคิดไหมเรื่องที่ผ่านมาคิดครับ ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องผิดหวังเรื่องอุปสรรค การลืมเรื่องที่ผ่านมานี้เป็นเรื่องที่ยากที่สุดแต่ก็ทำได้นะครับทำได้โดยการที่ถ้าคิดเรื่องเก่ามาปุ๊บมันไม่สบายใจมันไม่ดีเราก็คิดเรื่องใหม่ คือให้เท่าทันความคิดของเราในขณะนั้น นะครับตามไปดูว่าเราคิดเรื่องอะไรอ๋อเรื่องนี้เราผ่านมาแล้วนี่ คิดมา ทำมามันผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ก็เก็บมาเป็นบทเรียนแต่อย่าได้ไปหมกมุ่นอยู่ในเรื่องนั้นนานจนเกินไปนะครับก็หายใจลึกๆแล้วก็ออกมาไปคิดเรื่องใหม่ ความคิดของเราเนี่ยมันแวบเดียวครับท่านแวบเดียว นะครับ เรื่องที่3ที่สมควรทิ้งสมควรลืมก็คือ ลืมเรื่องที่จะกล่าวโทษคนอื่น คนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีทำแล้วก็ไม่ถูกใจ นี่ครับอย่าไปกล่าวโทษเขาเลยครับ เราก็มีความผิดเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งเรา ยังทำนู่นทำนี่ไม่ถูกใจตัวเองเลยจะให้คนอื่นมาทำแล้วก็ให้ถูกใจเราได้อย่างไรนะครับอย่าไปกล่าวโทษเขาเลยสมควรที่จะลืม3เรื่อง 1 ลืมอายุ 2 ลืมเรื่องที่ผ่านมา 3 ลืมเรื่องที่จะไปกล่าวโทษคนอื่น แต่ก็มี4เรื่องที่ควรมีไว้นะครับ4เรื่องต่อจากนี้สมควรที่จะมีไว้ นั่นก็คือ มีคนที่รักเรา ด้วยความจริงใจ มีหรือยังครับ ถ้าไม่มีก็รักตัวเองรักพ่อรักแม่รักญาติพี่น้องนะครับ เรื่องที่2ก็คือ เราต้องมีไว้ก็คือมีเพื่อนที่รู้ใจไม่ต้องมีมากครับมี1คน2คน ก็พอละ มากคนมากเรื่อง3ครับสิ่งที่ควรมีไว้ก็คือมีงานมีการทำ มีงานทำก็เปรียบเสมือนน้ำซึมบ่อทราย ได้เงินเดือนได้สวัสดิการเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงตนเองส่งลูกส่งหลานในอนาคตนะครับ สิ่งที่ควรมีไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือมีบ้านที่อบอุ่น บางคนมีบ้านแต่ไม่อบอุ่น อันนี้ก็ต้องพัฒนาอีกนะครับอันนี้คือ4เรื่องที่ควรมีไว้ ครับก็หวังว่าทุกคนคงจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันขอให้มีความสุขนะครับ มาถึงช่วงที่3จากทางรายการ รวบรวมข้อคิดนักคิดนักเขียนวันนี้นำมาเล่าสู่กันฟัง ปัญหานักเรียนที่พลาดสอบเข้าม.1 และก็ม.4 ในโรงเรียนใกล้บ้านประจำอำเภอหรือว่าโรงเรียนประจำจังหวัด วันนี้ก็ยังคงวนเวียน เกิดขึ้นทุกปี จากสถานศึกษาบางแห่ง ที่เปลี่ยนหลักเกณฑ์การสอบเข้า 100% ไม่มีโควต้าให้กับเด็กในเขตพื้นที่ บริการ เขตบริการก็คือเด็กที่มีบ้านใกล้โรงเรียนครับไม่ได้เข้าไปเรียน ดังนั้นถ้าอยากเรียนต้องสอบ ให้ผ่านสถานเดียวเลย เด็กใกล้บ้านเด็กใกล้โรงเรียนนะครับก็มาสอบเหมือนกัน กลายเป็นปัญหาให้กับผู้ปกครองต้องเสียเงินพาบุตรหลานไปเรียนพิเศษ ตอกย้ำ ให้ผู้มีฐานะหาเช้ากินค่ำเนี่ยต้องดิ้นรนหาเงินมาจ่ายเพิ่ม เพื่อที่จะให้ลูกหลาน ได้สอบ เข้าไปเรียนในโรงเรียนใกล้บ้าน บางทีก็เด็กใกล้โรงเรียนก็สอบไม่ผ่าน ก็ต้องถูกผลักออกไปเรียนนอกเขตการศึกษาแทน เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติมีคนพูดถึงและ แต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในวงการศึกษาไทย ต้องแก้ไขกันตั้งแต่ต้นทาง ให้เด็กได้เรียนในมาตรฐานที่เท่าเทียมกัน เพราะเด็กวันนี้คืออนาคตของชาติในวันข้างหน้า แม้ว่าตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องนโยบายและแนวทางการปฏิบัติรับนักเรียน ก็มีหลักเกณฑ์เน้นการมีส่วนร่วม ให้มีความเป็นธรรม มีความเสมอภาคโปร่งใสตรวจสอบได้ สร้างโอกาสให้กับเด็กได้รับการศึกษา บริหารจัดการให้เด็กเข้าเรียนทั่วถึงลดความเหลื่อมล้ำ การกำหนดแนวทางรับเด็กนักเรียนก็คืออายุ 4-5 ปีเนี่ย ก็เรียนอนุบาล 2 อนุบาล 3 ห้องละไม่เกิน 30 คน แล้วก็เข้าสู่ป.1 ก็ห้องละไม่เกิน 40 คน ในเขตพื้นที่บริการ เขาก็ให้เรียน ห้ามสอบวัดความสามารถ ถ้ายังไม่เต็มก็ค่อยรับเด็กนอกพื้นที่เข้ามา เช่นเดียวกับการรับนักเรียนม.1 และก็ม.4 ห้องละไม่เกิน 40 คน สัดส่วนวิธี เป็นไปตามประกาศของโรงเรียนโดยคำนึงถึงโอกาสของนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ กรณีมีนักเรียนไม่เต็มก็สามารถรับนักเรียนจากโรงเรียนอื่นได้ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีก็บอกว่า จุดเริ่มต้นการตั้งโรงเรียนนี่ เพื่อให้บริการชุมชนท้องถิ่นเป็นหลัก นะครับ ตามหลักรัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้ รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง มันก็มีปัญหาอยู่ว่าโรงเรียนประจำจังหวัดและก็โรงเรียนประจำอำเภอบางแห่งเนี่ย มีหลักเกณฑ์รับนักเรียนใหม่ ด้วยการสอบ 100% ไม่รับเด็กในเขตบริการและสอบเลยสอบ 100% เลย สอบทุกคนล่ะพูดง่ายๆก็เป็นเรื่องที่ดี ที่จะได้คนเก่งมีศักยภาพเข้ามาเรียนในโรงเรียน สามารถควบคุมคุณภาพนักเรียนได้ ก็เอาแต่เด็กเก่งๆครับ เด็กไม่เก่งก็คัดออก และยกระดับคุณภาพ โรงเรียนไปด้วย แต่ถ้าว่านักเรียนในเขตพื้นที่บริการเนี่ยกลับถูกตัดสิทธิ์โควต้าเขตพื้นที่ ไม่ผ่าน ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปเรียน ที่โรงเรียนชื่อดังใกล้บ้านของตัวเอง คือสอบไม่ผ่านก็ไม่ได้เข้าเรียน อันเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ เพราะการสร้างคุณภาพเด็กไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน ได้คนเก่งเข้าไป เรียนที่โรงเรียนอย่างเดียว ต้องมีศักยภาพในการพัฒนารองรับการสร้างคุณภาพทางด้านการศึกษาให้กับเด็กทั้งหมดด้วย นั่นคือเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ปัญหาการรับเด็กเขตพื้นที่บริการ บางแห่งเขาก็ให้สอบเข้านะครับไม่มีบริการและนำมาเล่าสู่กันฟังครับผม ครับมาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งวันนี้ก็จะพาไปชมสวนทุเรียน ยิ่งมีน้อยยิ่งราคาแพง ทุเรียนก้านยาวทรงหวด อยู่ที่ทองผาภูมิ บอกว่าต้นนี้อายุ 40 กว่าปีละ มีต้นเดียวทั้งสวนครับราคาลูกละหมื่น แต่ลูกละหมื่นนี้ก็ไม่พอขายครับถูกจองหมดละ ที่สวนเกษตรสมใจนึกหมู่1ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เป็นที่ตั้งของ ต้นทุเรียนพันธุ์ก้านยาวทรงหวดทองผาภูมิ ที่มีอายุมากกว่า 40 ปี มีเพียงต้นเดียวครับ อยู่ในสวนเนี่ย ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มของผู้บริโภค ที่ชื่นชอบการทานทุเรียนก้านยาวทรงหวด ซึ่งมีรสชาติหวานมัน นิ่มมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวและก็มีเมล็ดเล็ก นี่แหละครับ มีต้นเดียว นายสมนึกทิมคำเจ้าของสวนเกษตรสมใจนึกก็บอกว่า ทุเรียนพันธุ์ก้านยาวทรงหวดนี้ ตนเองก็นำมาจากจังหวัดนนทบุรี มาปลูกที่สวนของตนในเขตอำเภอทองผาภูมิ ซึ่งทุเรียนต้นนี้ก็มีอายุมากกว่า 40 ปีแล้ว แต่ละปีก็จะให้ผลผลิตกว่า 100 ลูก การขายก็จะแบ่งขายตามน้ำหนัก เริ่มจากลูกที่มีน้ำหนักประมาณ 1-2 กิโลกรัมก็จะขายลูกละ 3,000 บาท ลูกที่มีน้ำหนัก 2-3 กิโลกรัมก็จะขายลูกละ 5,000 บาท ส่วนลูกที่มีน้ำหนัก 3.5 กิโลกรัมขึ้นไป ก็จะขายในราคาลูกละ 10,000 บาท โดยตนเองจะนำไปขายที่ห้างเซ็นทรัล รวมถึงการขายผ่านทางออนไลน์ซึ่งก็มีผู้ที่สนใจสั่งจองเข้ามาเกือบจะหมดต้นแหละ สาเหตุที่ทำให้ทุเรียนพันธุ์ก้านยาวทรงหวดของตนเนี่ย ได้รับความนิยมนั้น เนื่องจากว่าทุเรียนพันธุ์นี้ เป็นทุเรียนที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี แต่ตนก็ได้ทดลองนำมาปลูกที่อำเภอทองผาภูมิ แล้วก็ปรากฏว่าทุเรียนมันก็เติบโตได้ดีให้ผลผลิตดี ขนาดลูกก็สวยงาม อีกทั้งรสชาติก็แทบจะไม่แตกต่างจากทุเรียนพันธุ์เดียวกัน ในจังหวัดนนทบุรีเลย แต่ราคาถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่ง นอกจากทุเรียนพันธุ์ก้านยาวทรงหวดและที่สวนเกษตรสมใจนึกเนี่ย ยังมีเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนอีกหลายราย ที่นำทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆมาปลูกในพื้นที่ก็ให้ผลผลิตดี อย่างเช่นที่สวนลุงเบิ้ม ในตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิ ก็มีทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ เช่นทุเรียนพันธุ์หมอนทองพันธุ์ก้านยาวหลงลับแล จันซองทุเรียนพันธุ์พวงมณี ซึ่งทุเรียนพันธุ์พวงมณีของ สวนลุงเบิ้มนี้เคยได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดทุเรียนนานาชาติที่จังหวัดนนทบุรีมาแล้วโอ้โห งานนี้ครับพอได้มีรางวัลปุ๊บนะครับ <laughs> ราคาดีตามมาเลย ทุเรียนพันธุ์พวงมณีของสวนลุงเบิ้มครับมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นทุเรียนที่ทานอร่อย มีรสหวาน เมล็ดเล็กเนื้อนุ่มละมุน กลิ่นไม่แรง ลูกค้าอยากทานทุเรียนพวงมณีที่สวนลุงเบิ้ม ไม่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป จำเป็นต้องสั่งซื้อทางออนไลน์ มาซื้อที่สวนไปซื้อที่ตลาดเกษตรหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้น นอกจากนั้นไม่มีขายครับ ส่วนนายมนตรีเชื้อใจเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีก็บอกว่า ในปัจจุบันนี้ทุเรียนที่ปลูกในเขตอำเภอทองผาภูมินั้นมีมากมายหลายสายพันธุ์ ซึ่งทุเรียนทองผาภูมิ ได้รับการยอมรับว่ามีรสชาติที่อร่อยและก็กลิ่นไม่แรง เรียกว่าสูสีกับทุเรียนนนทบุรี สาเหตุที่ทำให้ทุเรียนทองผาภูมิให้ผลผลิตดีและก็มีรสชาติอร่อยน่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศของอำเภอทองผาภูมิซึ่งเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์มีฝนตกชุกดินดีน้ำดีทำให้ทุเรียนออกผลผลิตดีและก็มีรสชาติอร่อย ท่านก็หามาปลูกไว้นะครับ มีที่ไร่ที่นา วันนี้ก็ปลูกได้ละถ้าใครจะไปชมนะครับไปชิมก็ยินดีต้อนรับนะครับเขาบอกว่ารับจำนวนเพียง30ท่าน ในแต่ละวันนะครับ หรือจะทานแบบบุฟเฟ่ก็ได้นะครับ699 บาท เลือกทานทุเรียนได้หลากหลายสายพันธุ์ ไม่อั้นนะครับในเวลา60นาที <laughs> โอ้โห60นาที1ชั่วโมงนะฮะ กินหมดอยู่บ่ล่ะครับ แน่นท้องเนี่ยเนาะนะอ้าวก็ขอให้ เราท่านได้ศึกษาเป็นบทเรียนในการนำมาทำการเกษตรอีกต่อไปครับผม โรฟินมีสีเขียวนะครับ เบต้าโคโรทีนและก็วิตามิน A เต็มเปี่ยมเลยครับ ในการปรุงอาหารเราก็จะเห็นว่าอาหารไทย ที่มีเมนูในการแกงคั่ว ก็จะต้องใส่ใบชะพู เพื่อดับกลิ่นคาว และก็ช่วยเพิ่มความเผ็ดร้อนให้แก่อาหาร เช่นว่าแกงคั่วหมู ใบชะพูแกงปูใบชะพลู ห่อหมกใส่ใบชะพู แม่พูดมาแล้วน้ำลายไหลแล้วก็พบได้ บ่อยๆนะครับในอาหารเวียดนามเขาก็ชอบนะครับ ที่จะมีใบชะพูมาเกี่ยวด้วย เอามาปรุงอาหาร การปลูกใบชะพูเพื่อขายนั้นนะครับจำเป็นต้องให้ความสนใจ แตกต่างจากใบชะพูธรรมชาติที่เราปลูกกันได้ง่ายๆปล่อยให้เติบโตไปตามธรรมชาติ เพราะเราคาดหวังว่าจะได้ใบชะพูที่สวยงามนั่นเอง ก็ต้องมีการดูแลกันเป็นพิเศษเพื่อนำมาขายให้ผู้บริโภค เริ่มจากการวางแผนเรื่องสถานที่การปลูกเสียก่อนนะครับ สถานที่ต้องมีแดดรำไร แดดจัดไปก็เหลืองตายนะครับขายไม่ได้ใบไม่สวย หากจะทดลองปลูกก็ดีนะครับ อาศัยใต้ต้นมะม่วงก่อนก็ได้ ร่มรำไร แต่หากเราจะทำขายกันจริงๆจังๆต้องหันไปพึ่งตาข่ายแล้วครับทีนี้ ตาข่ายบังแดดหรือว่าสแลนนะครับ อันนี้ต้องเผื่อเงินทุนเอาไว้นะครับ ปลูกเอาพันธุ์มันเสียก่อนนะใต้ต้นไม้ร่มไม้ตอนนี้ก็หน้าฝนมาแล้ว ใบชะพลูนี้ปลูกได้ดีในที่ลุ่ม ตะกอนดินเยอะๆดินอินทรีย์เยอะๆอันนี้จะแพร่ไปเร็วมาก ใบและยอดจะสมบูรณ์อวบแน่นเราสามารถขยายพันธุ์ได้โดยสะดวก ตัดยอดไป ตัดยอดไว้ใบ3ใบนะครับแล้วก็นำไปปักไปชำได้เลย โดยระหว่างต้นก็จะมีระยะห่าง15เซนติเมตรก็พอ ให้น้ำวันละ2ครั้งครับปลูกใหม่ๆให้2ครั้ง ที่สำคัญครับห้ามโดนแดดแรงนะ ต้องอยู่ใต้สแลนเท่านั้น ใบจึงจะสวย ส่วนการให้ปุ๋ยก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเรานี่แหละนะครับ ใส่ลงไปมีมากใส่มากมีน้อยใส่น้อยนะครับ หรือจะเอาปุ๋ย เคมีเข้ามาช่วยก่อนตอนปลูกแรกๆก็ดีเหมือนกัน พอรากเดินพอต้นสวยก็มาใส่ปุ๋ยคอกละทีนี้นะครับบำรุงให้อวบอิ่ม ไม่ถึง3เดือนหรอกครับ ก็เก็บขายได้แล้วแม่งานนี้ <laughs> เรียกว่า รับเงินและรับเงินและฉะนั้นแล้วครับในโอกาสนี้นะครับฝนตกมาแล้ว พื้นแผ่นดินอีสานก็ชุ่มฉ่ำ หาใบชะพูมาเสียบไว้ ใกล้บ้านก็ได้นะครับไปที่สวนที่ไร่ที่นาใต้ต้นมะม่วงใต้ต้นไม้ร่มรำไร นะครับขุดปลูกทิ้งไว้เถอะครับ อย่างดีก็นี่ไงครับเห็นมาแล้วฮะ เราก็พอมันเกิดมันโตมาแล้วเราก็ไปดูแลรักษาหน่อย ตัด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 มาส่งตลาดนะครับหาตลาดแหมงานนี้รับเหนาะๆเลยทีเดียวอ่ะขอให้มีความสุขครับในการปลูกต้นไม้ รักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ